สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายหนิงพาพี่พาน้องกินไก่ KFC นะคะ แทนแทนพี่น้องเห็นบ่ จะเอาใส่ถาดนะคะ มากินด้วยกัน มีเฟรนช์ฟราย น้ำจิ้ม ยายหนิงใส่อัน ในถ้วยแล้วพี่น้องค่ะ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บนัว มาค่ะพี่น้อง นานทีได้กิน <laughs> คิดอยากซะเนี่ย แซ่บพี่น้องค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม ถึงกับมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ปนกันอยู่นี่ล่ะ กรอบนอกนุ่มใน จานมาลองกันนะ ซอสมะเขือเทศว่าเตียว เว้าก็บ่ถูก <laughs> กินเบิดบ่พี่น้องคะ มาเด้อมาเด้อ กรอบนอกนุ่มใน เสียงเขาเจ้าเฮ็ดห้องน้ำ ตันอีกคือเก่า เด็กน้อยฝึกงาน อยู่ชั้น3ข้างบน ถิ่มขยะใส่ชักโครกพี่น้องค่ะ เศษเอาหงอาหาร บัดนี้ก็บ่ไหล ฟุดไปรอบนึงแล้ว อันนี้รอบสองอีกแล้วเนี่ย จักสิอาบน้ำได้บ่ มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นน่อง อันนี้ขนาดกลางๆพี่น้อง เล็กก็มี เข้ามาหยัง เข้ามาหยังคะ บ่อยากอายมาเนาะ <laughs> กรอบนอกนุ่มใน เผ็ดแน่จักหน่อย ยำค่ะนี่ ยากแน่จักหน่อย พี่น้องเอ๋ย ย่านแต่บ่อิ่ม กินคนเดียวพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ก็เป็นน่อง หาหยังมาแต่ เจ้าตอนเนี่ย แล้วก็กินเฟรนช์ฟราย ปอกสดนะพี่น้องจ๋า ใส่เกลือจักหน่อย ทอด แซ่บคือกัน ทำกินเองก็ได้ ทอดใส่เนย มาเด้อค่ะ พี่น้องใกล้พี่น้องไกล ผู้ใหม่ผู้เก่า อยู่ไสก็มากินนำกัน ย้อยปากนะยายหนิง สั่งแหนม แหนมหมูแซ่บๆ ฝีมือยายหนิง แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรใส่ใต้คลิปพี่น้องค่ะ ทำตามออเดอร์ เพราะว่า คันบ่มีคนสั่ง เขาก็บ่เฮ็ด พี่น้อง เปรี้ยวนิด เผ็ดหน่อย แซ่บ คุยปลาแดกบองด้วยเนาะ <laughs> หรือแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง ไก่บ้าน อยู่ในตลาดยายหนิง ตัวละ140เนื้อแน่นแซ่บดีเดียว มีพี่มีน้องถาม เป็นคนจังหวัดใด คือได้มาอยู่ระยอง คนจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องจ๋า อันนี้ปีก มาอยู่นี่4 ปีแล้ว เพราะว่าย้ายมาตามกบเมืองศรีพี่น้อง กบเมืองศรีมารับราชการอยู่ที่นี่นะคะ ยายหนิงก็ตามมาพี่น้องค่ะ แล้วก็ขายของ อาชีพแม่ค้า ห้องพักนี่ก็เป็นห้องพักราชการเพิ่นพี่น้องค่ะ พอเจาะพอได้นอน ดี ดี ดีก็เฮาสิไปเซา <laughs> ทั้งกินทั้งเว้าเนาะ ลูกเต้าเด้าดากะใหญ่เป็นบ่าวเบิดแล้ว ได้ลูกสะใภ้แล้วยายหนิง คนโตก็รับราชการนะคะ คนเล็กเพิ่นก็เฮ็ดงานเอกชนพี่น้องค่ะ 23 ปีแล้วลูกชายหลายยายหนิง คนใหญ่ก็ 25 รับราชการตั้งแต่อายุ 19 จบ ม.6 เรียนมหาลัยเทอมแรกยังบ่ทันได้พอเทอมพี่น้องก็สอบติดตำรวจ รุ่นน้องโนดเรียนอยู่จอหอโคราช ร่วมพิเศษเรียนแค่ปีเดียว ถือว่าโชคดีของลูก โชคดีของยายหนิงไปนะคะ ออกไปขายของก็ตื่นๆ พี่น้องเอ้ย โรคหลาย สู้ไปนี่ล่ะเนาะ พอไปลูกค้าก็ถามหา แหนมก็เฮ็ดไปนำ ส่งตามออเดอร์ บ่คิดว่าสิเฮ็ดขายเด้อพี่น้อง ตอนแรก ซื้อแต่เขาเจ้ากินแหม เฮ็ดเทื่อแรก ประมาณ500-600เงิน เจ้าของฮอดแต่บ่เหลือกิน เอาไปวางอยู่หน้าร้าน บัดนี้ก็พอกินแล้ว เขาเจ้าก็สั่งสั่งสั่งซี้มา มันเลยได้เฮ็ดต่อเนื่องพี่น้องค่ะ ถามว่ากำไรหลายบ่ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ200แต่ละเจ้า เพราะว่าถ้ามันส่งเคอรี่อะ ยายหนิงก็บวกค่าส่งนำ เขาเจ้าก็โอนเงินมาให้พี่น้องค่ะ แล้วก็ FC พี่น้อง ที่อยู่ใกล้ๆยายหนิง เขาเจ้าก็สั่ง ใครไม่กินดิบ เวฟ ขั่วใส่ไข่พี่น้องค่ะ แซ่บ ดูเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ใครจะสั่ง พูดแล้วเนาะ <laughs> คักแท้หรอก สู้ไปหากินไปพี่น้องคะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ฉีดวัคซีนกับท่านได้ครบดอกยายหนิง หนึ่งเข็มไปแล้ว แอสตราเซเนกา เข็มสองกับ23กันยา แต่เห็นคุณครูอยู่พาราเพิ่นว่า ถ้าใครฉีดแอสตรา หมอเพิ่นสิฉีดให้3เข็ม รอเบิ่งก่อนพี่น้องค่ะ ไปฉีดเข็มสองแล้วเพิ่นสิว่าจั่งใด หรือว่าเว้นระยะไป เราสิสามารถเปลี่ยนยี่ห้อได้แล้วมันสิเข้ากันกับที่เราฉีด2เข็มแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้โควิดมันกลายพันธุ์ มาหลายอีหลี อินเดีย อังกฤษ ตาย้าน รุ่นที่ว่า มานำอากาศ ใส่แมสก็ยัง เข้ามาได้อยู่ คิดยาก พี่น้องคะ จักตอนนะเด้อ เฟรนช์ฟราย ฟาดเข้าไป ลงทะเบียนไว้ ใครยังไม่ฉีด แล้วก็มีให้เปิดจอง ของเอกชนพี่น้องคะ ยายหนิงเบิ่งข่าว ไฟเซอร์ ก็สิเข้า มาประมาณสิ้นเดือนเนี่ย กรกฎาสิงหา โรงงานลูกชายก็สิทยอยฉีดช่วงสิงหา พยายามดูแลตัวเอง เบิ่งเจ้าของ ลิ้นไม่ได้รส จมูกไม่ได้กลิ่น ปวดหัวเจ็บคอก็ฟ้าวไปพี่น้องคะ ไปสวอปไปตรวจ เพื่อจะได้รักษาทัน ผู้ใดที่ยังเป็น สีเขียว แล้วก็เหลือง ก็ยังบ่ทันได้หลาย เพิ่นก็จะให้ยามากิน แซ่บ <laughs> คือสิแซ่บแท้ยายหนิงว่าเจ้า แซ่บอยู่จ้ะ เอาตอนนี้แล้วกันเด้อพี่น้อง ยินเสียงดังแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาเจ้า เบิ่งห้องน้ำนะ สองจิตสองใจ ถึงว่าสิสั่งพิซซ่า กินไก่ก่อน พิซซ่าค่อยมาทีหลัง กินมื้อใดก็บ่สาย คิดอยากมันค่อยแซ่บพี่น้อง กินแล้วก็บ่ม่อมแจ่วคือเก่ายายหนิง เก็บผักตำลึงมา กระเจี๊ยบเจียวถั่วเละมา สิลวกกินกับข้าวเจ้า น้ำพริกขิงยายหนิง มาค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ บ่เบิดกินเรื่อยๆ พี่น้อง ท้องบกยามใดก็กิน แต่ก็สิบ่ม่อมข้าวคือเก่า <laughs> เมี่ยนจาน เมี่ยนจาน แซ่บอีหลี สำหรับคนที่ชอบไก่ ผู้ใดบ่มักก็กินตามใจปากเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายหนิงนำแน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ